Hello Bubble นะคะ เป็นโฟมเปลี่ยนสีผม เรารีบซัมเมอร์ก่อนใครเลยจ้ะ พอแบบเข้ามีนาปุ๊บ รีบแบบสีผมแสบซ่าน ทุกคนตอนนี้แพรเกิดปัญหาแล้วค่ะ แล้วหัวฉันด่างแน่ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครผมเข้มเหมือนแพรแล้วมาย้อม มันก็จะเป็นอย่างนี้ ช่วงซัมเมอร์ซัมใจอย่างนี้นะคะ สีผมของเราจะต้องแบบฉูดฉาด ปิงปังสู้กับแสงแดดนะคะทุกคน สวัสดีค่ะ This is Pear ค่ะ คลิปนี้นะคะแพรก็จะมาย้อมผมจ้าตาดาวันนี้นะคะเราก็จะมาใช้นี่เลย Hello Bubble นะคะ เป็นโฟมเปลี่ยนสีผม แพรไม่ได้ทำคลิปแบบย้อมผมด้วยตัวเองมานานแล้วเนาะ แต่ปกติคือแพรเป็นคนที่ย้อมผมด้วยตัวเองตลอดนะคะ ไปร้านแบบน้อยมาก เราไปร้านครั้งสุดท้ายเมื่อประมาณแบบแทบจะเกินสองปีแล้วมั้งที่แบบไม่ได้ไปร้านแล้วก็ย้อมผมนะคะ คือย้อมผมเนี่ยทำเองแต่ตัดผมมาไปร้าน สีเนี้ยก็เป็นสี เจ็ด P Sahara Rose Pink ค่ะ เขาเหมือนแบบได้ทำการเปลี่ยนตัวพรีเซนเตอร์แล้วก็เปลี่ยนแบบกล่องเปลี่ยนรูปบงรูปแบบอะไรใดๆนะคะ แบบมาเป็นโฉมใหม่เลย ล่าสุดค่ะได้ Aespa เป็นพรีเซนเตอร์ใหม่นะคะของ Hello Bubble สีนี้อ่ะแพรก็เคยลงคลิปไปแล้วด้วยนะ คือแต่ก่อนเป็นเจนนี่ใช่ป่ะตอนนี้กลายเป็นน้องหนิงหนิงแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาเปลี่ยนสีผมตามน้องหนิงหนิงกัน มีนาใช่ป่ะเรารีบซัมเมอร์ก่อนใครเลยจ้ะพอแบบเข้ามีนาปุ๊บรีบแบบสีผมแสบซ่านไปเลยนะคะ เพราะว่าเราจะรีบเข้าซัมเมอร์ <laughs> เราจะกลับมาผมแดงกันอีกรอบนึงค่ะ Come back แต่ว่าก่อนไปดูคลิปนี้ฝากทุกคนช่วยกดไลค์กด subscribe แล้วก็คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้แพรด้วยนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราก็ไปดูกันเลยค่ะ มาเดี๋ยวเรามาแกะกล่องกันดูนะคะว่าเปลี่ยนโฉมใหม่แล้วข้างในอะเหมือนเดิมหรือเปล่าอ่ะแพรจะให้ทุกคนดูชาร์ตสีก่อนนะคะ ซึ่งผมแพรอะเอาจริงๆมันค่อนข้างเข้มแบบนี้เลยนะ มันอาจจะออกมาเป็นแบบนี้ก็ได้ มันอาจจะไม่ได้แบบชมพูอย่างนี้ เพราะว่าผมแพรไม่ได้อ่อนอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ พอเปิดมาปุ๊บก็นี่จ้า อ้าวเปิดมาปุ๊บก็อ่ะมีขวดนี่นะคะ เหมือนเขาก็แบบทำขวดมาเปลี่ยนรูปแบบหมดเลยเนาะแพคเกจจิ้งนี่นะคะ เขาจะให้ผสมกับนี่ ศูนย์หนึ่ง มีนี่ ศูนย์สาม นะคะ แล้วก็มีหัวปั๊มนี่ Hello Bubble คือเป็นแบรนด์ที่แพรชอบอีกอย่างหนึ่งเพราะอะไรรู้ปะเขาแถมอันนี้มาให้ทุกคนที่เป็นแบบผ้ากันเปื้อนเนี่ย แล้วก็มีถุงมือมาให้อีกนะคะ คือจะแบบไม่ให้ชอบได้ไง อุปกรณ์ก็ให้มาครบขนาดนี้ แล้วเวลาย้อมสีผมคือสีผมสวยตรงปก แต่วันนี้ไม่รู้จะตรงไหม อ่านี่นะคะ เราก็มาเริ่มผสมสีกันค่ะ ฉีกเบอร์หนึ่ง แล้วก็เทผสมลงในเบอร์สอง จากนั้นนะคะก็นี่เลย ฝานี้แล้วก็ผสมเทแด let's go ทำไมรู้สึกว่าทำไมมันเหลวๆอ่ะนี่นะคะเราก็ทำเหมือนเดิมเลยป้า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 ยไปได้เลยนะเริ่มจากแถวแถวบนนี้ก่อนเฮ้ยทุกคนแพรรู้สึกว่าทำไมพอเปลี่ยนแพ็กเกจจิ้งใหม่แล้วอันเนี้ย มันเป็นแบบเหลวๆอะแผลบแผลบแผลบอะเหมือนมันไม่ได้ออกมาเป็นแบบโฟมโฟมเหมือนสมัยก่อนอะหรือว่าแพรผสมไม่ดีงงมันออกมาเป็นน้ำเหลวๆง่ะ ทุกคนตอนนี้แพรเกิดปัญหาแล้วค่ะคือที่แพรบอกว่ามันแบบมันไม่ออกมาเป็นฟองอะคือเหมือนมันเกิดความผิดพลาด โอ้ยคือแบบพอพอมันออกมาเป็นน้ำอะแล้วมันบีบได้แค่นิดเดียวแล้วมันไม่ทั่วหัวเพราะว่ามันไม่มีฟองใช่ปะมันกลายเป็นว่าแบบเราไม่สามารถทาทั่วหัวได้อะตอนนี้คือมือมันยังไม่ทันทั่วผมเลยแล้วหัวฉันด่างแน่แล้วพรุ่งนี้ต้องไปต่างจังหวัด ผมเปียกๆ มาค่ะทุกคนตอนนี้คือแพรก็ได้ผมเรียบร้อยแพรตัดสินใจว่าเดินไปซื้อมาอีกหนึ่งกล่องอ่ะเดี๋ยวเราก็มาทำการเทกล่องที่สองกันนะคะอ่ะทุกคนเห็นไหมคือเมื่อกี้ตอนที่แพรเดินออกไปที่แพรถ่ายดูอะตอนโดนแดดอะสีมันค่อนข้างแดงแล้วตอนนี้ก็คือแดงแต่ปลายนะคะส่วนข้างบนคือมันไม่ยังไม่โดนกัดสีอะไรใดๆบอกแล้วว่าแพรอยู่อย่างนี้ไม่ได้ค่ะไม่ได้ค่ะฉันมีไม่เอา two tone ไม่เอา three tone ไม่เอาแมวสามสีเอาแมวสีเดียวอ่ะนี่นะคะผสมแล้วเรียบร้อยทุกคนจะบอกว่าเมื่อกี้คือแพรเปิดคำอธิบายอ่าน เพิ่งรู้ว่าเขาให้เอาหนึ่งสองสามใส่รวมกันหมดเลยคิดว่าสามอ่ะเอาไว้ตอนนวดตอนท้ายเมื่อกี้มันเลยไม่เกิดฟองที่แสนดีพวกเรามาลุ้นกันเถอะ นั่นไง นั่นไงรอบแรกแบบเฮ้ยทำไมมันไม่เป็นฟองวะ อือหือคือ เฮ้ยทุกคนแพรขอโทษแบรนด์คะแพรขอโทษ Hello bubble พี่ขอโทษใครเอ่ยที่บง คือเสียเงินเพิ่มเพราะความเอ๋อ ของตัวเองนั่นแหละ <laughs> ทำเหมือนเดิมเลยนะคะทุกคนเริ่มจากข้างบนแล้วก็แบบไล่ไปเรื่อยๆแล้วก็ค่อยแบบสุดท้ายก็ขยี้ไปทั่วหัวนะคะทำแบบประมาณนี้เลยนะคะ เฮ้ยเดี๋ยวนะลืมใส่ผ้ากันเปื้อนสติโอ้ยวันนี้เป็นอะไรเนี่ย อ่ะเนี่ยทุกคนตอนนี้นะคะคือผมเริ่มชุ่มด้วยครีมแต่ในนี้ยังเหลืออยู่เลยเหลือประมาณแบบเท่านี้ก็เห็นป้าบอกแล้วว่าจริงๆอะมันพอขวดนึงอะอ่ะตอนนี้นะคะก็ทาครบทั้งหัวแล้วเรียบร้อยแพรก็จะทิ้งไว้สักประมาณสามสิบนาทีนะคะสามสิบนาทีแล้วก็หลังจากนั้นเราจะมาล้างออกกันแล้วก็จะได้สีผมสีแดงสวยๆแล้วก็มารอดูกันนะคะ มาเราจะ finish look ของสีผมของเราในวันนี้แสงมันแบบไม่ค่อยได้แล้วอะทุกคนคือมันก็สีแบบตรงตามนี้อะทุกคน เห็นปะ ผมแพรมันก็จะกลายเป็นสีนี้ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครผมเข้มเหมือนแพรแล้วมาย้อม มันก็จะเป็นอย่างนี้ เดี๋ยวเอาไว้แพรจะถ่ายตอนแบบ finish อีกทีนึงตอนผ่านไปประมาณหลายๆวันหน่อยเนาะจะได้เห็นว่าสีผมอ่ะมันติดนานแค่ไหนนะคะก็จะได้ดู เพราะว่าช่วงซัมเมอร์ซัมใจอย่างนี้นะคะ สีผมของเราจะต้องแบบฉูดฉาด ปิงปังสู้กับแสงแดดนะคะทุกคนจะได้ไปเที่ยวทะเลกันแบบสวยๆ ใครสนใจก็กดพิกัดใต้คลิปนะคะ ซื้อมาย้อมผมกันได้ รับรองว่าตรงปกแล้วก็ทำง่ายมากๆ
นี่คือสีผมของแพรหลังจากผ่านไป เจ็ด วันนะคะ จะเห็นได้ว่าสีแดงยังคงติดชัดอยู่เลยค่ะ ค่อนข้างติดทนมากๆเลยทุกคน สำหรับคลิปนี้ก็จบเรียบร้อยแล้วนะคะ ก่อนจบอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย